สวัสดีครับ วิธีการดูประกาศรับสมัครงานไปทำงานต่างประเทศนะครับ โดย เราจะไปดูประกาศนะครับว่าบริษัทไหนเปิดบ้างนะครับ อันนี้จะเข้าไปดูบริษัทเอกชนนะครับที่เปิดรับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของOverseas Employment e-Service นะครับกองหรือกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศของกรมการจัดหางาน แล้วก็กระทรวงแรงงานนะครับผม ก็คือให้ดูคลิกตรง ที่ว่ารับประกาศไปทำงานต่างประเทศนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับผม มาดูเมนูถัดมานะครับ ก็คือจะเป็นประกาศรับสมัครงานนะครับ เพื่อไปทำงานในต่างประเทศนะครับ ในส่วนของประกาศการรับสมัครงานไปทำงานต่างประเทศนะครับ ก็จะมี 2 รูปแบบนะครับ ก็รูปแบบที่1ครับเป็นการ ส่งโดยกรมการจัดหางานเป็นผู้ส่งนะครับ ของหน่วยงานรัฐบาลเป็นผู้ส่งไปนะครับ ตรงส่วนนี้ผมก็ได้ทำคลิป ไว้แล้วนะครับ ก็คือว่าสามารถดูได้ที่ช่องเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงการส่งโดยบริษัทจัดหางานนะครับ ตัวนี้จะเป็นของบริษัทเอกชนนะครับ เป็นผู้ส่งนะครับ ผมก็ตรงส่วนนี้รายละเอียดก็จะมีข้อมูลของนายจ้างในต่างประเทศนะครับ แล้วก็2ครับข้อมูลบริษัทจัดหางานนะครับ ที่เป็นผู้จัดส่งนะครับ แล้วก็3นะครับข้อมูลตำแหน่งงานที่เปิดรับนะครับ แล้วก็จำนวน ที่รับสมัครนะครับผมแล้วก็อัตราเงินเดือนนะครับ ค่าจ้างนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการจ้างงานนะครับผมระยะเวลานะครับตัวที่4ครับระยะเวลาในการรับสมัครนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปดูนะครับ ว่าบริษัทไหนเป็นผู้เปิดนะครับ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันครับผม ตัวเมนูถัดมาครับก็คือจะเป็นหน้าข่าวประกาศและหนังสืออนุญาตให้รับสมัครทำงานนะครับ ก็คือบริษัทที่เข้ามาเปิดรับสมัครงานไปทำงานต่างประเทศนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลายประเทศนะครับ มีทั้ง ญี่ปุ่นนะครับ หรือจะเป็นไต้หวันนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างนี่ครับเป็นสิงคโปร์ครับลงมาเรื่อยๆครับก็จะมีหน้านะครับ1 2 3 4นะครับ ตรงนี้ก็สามารถคลิกดูได้ครับ ก็จะเป็นหน้าที่2นะครับ ก็จะเป็นบริษัทที่รับสมัครงานนะครับ เดี๋ยว จะยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ผมก็ สักตัวอย่างเป็นหน้าแรกนะครับ ผมเข้า จะเป็นอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารทะเลโดยไม่ใช้ความร้อนนะครับวันนี้ชาย3คนนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเป็นผู้รับนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวตามไปดูกันหน้าต่อไปนะครับผม ตัวต่อมาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังสืออนุญาตนะครับ เป็นการรับสมัครงาน เพื่อไปทำงานต่างประเทศของบริษัทนั้นๆที่ว่า มีอันนี้เป็นใบอนุญาตนะครับ ก็จะมีแจ้งครับองค์กรผู้ได้รับชื่อนะครับ จะเป็นชื่อบริษัทนะครับ แล้วก็สถานที่ตั้งนะครับ ผมตรงนี้ก็เราก็ลองอ่านดูนะครับ อันนี้ก็เป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผมแล้วก็2ครับ อันนี้เป็นตำแหน่ง จำนวนนะครับ แล้วก็อัตราค่าจ้างเงินเดือนนะครับ ผมตรงนี้ก็จะมีแจ้งไว้ครับ อันนี้จะเป็น ตัวที่3ครับเป็นเงื่อนไขการสมัครนะครับ ตรงนี้ก็ทำการอ่านนะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามไปนะครับ ผมตรงนี้ก็มาดูเรื่อยๆลงมาข้างล่างครับ ก็พี่ๆก็อย่าลืมอ่านกันนะครับ ว่าสนใจจะไปที่ไหนกันตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ผมแล้วก็ดูอีกตัวนึงครับ ตรงนี้จะเป็นหมายเหตุครับระยะเวลานะครับในการ ฝึกปฏิบัติงานด้านเทคนิค อันนี้ก็คือ 1 ปีนะครับ สัญญาว่าจ้าง 1 ปีนะครับ แล้วก็สวัสดิการต่างๆ ก็จะมีแจ้งนะครับ ตรงนี้จะเป็น เงินเดือนเบี้ยเลี้ยง 70,000 เยนต่อเดือนนะครับผม อันนี้เป็นเงินของญี่ปุ่นนะครับ เงินเยนนะครับผม แล้วก็สวัสดิการก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามไปนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแจ้งข่าวบอกรายละเอียดนะครับผม เสร็จแล้วถ้าเราสนใจบริษัทนี้นะครับ เราก็ทำการ ยื่นแบบฟอร์มสมัครนะครับ โดยที่แบบฟอร์มตัวนี้ก็จะ สามารถกรอกที่เว็บไซต์ของ กรมการจัดหางานของเว็บ Overseas เนี่ยนะครับผมก็คือกรอกให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ส่งแบบฟอร์มตัวนั้นเข้าไปตามบริษัทนะครับผมที่เปิดรับนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการ ดูประกาศนะครับของบริษัทเอกชนนะครับที่จัดส่งไปนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ